การกล่าวถ้อยคำในที่ประชุมสภาท้องถิ่น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการกล่าวถ้อยคำในที่ประชุมสภานะครับ ตามระเบียบเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ใดประสงค์จะกล่าวถ้อยคำใดต่อที่ประชุมสภาท้องถิ่นก็ให้ยกมือขึ้นพ้นศีรษะนะครับ และเมื่อประธานสภาท้องถิ่นอนุญาตแล้วจึงจะกล่าวได้ โดยให้ยืนกล่าวณที่ของตน หรือณที่ซึ่งจัดไว้ก็ได้ และต้องกล่าวกับประธานสภา ให้ใช้เวลาตามสมควร ตรงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบข้อ 67 หากใช้เวลาเกินสมควร แล้วก็มีผู้อื่นจะอภิปรายต่อไป ประธานสภาก็อาจจะสั่งให้หยุดก็ได้ เมื่ออภิปรายมา 10 นาทีแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบข้อ 67 นะครับ ทีนี้การอภิปรายเนี่ยจะต้องอภิปรายเฉพาะเรื่องที่กำลังปรึกษา ห้ามกล่าวข้อความซ้ำหรือว่านอกประเด็น ห้ามใช้คำหยาบคาย ใส่ร้ายป้ายสีผู้ใด ห้ามกล่าวถึงบุคคลใดๆ เว้นแต่หากจำเป็น ห้ามนำเอกสารมาอ่านในที่ประชุมให้ที่ประชุมฟัง เว้นแต่มีความจำเป็น ห้ามนำวัตถุใดๆเข้ามาแสดง เว้นแต่ประธานสภาจะอนุญาต และนี่ก็คือหลักเกณฑ์ของการที่จะกล่าวถ้อยคำใดๆในที่ประชุมสภาท้องถิ่นนั่นเอง